เช้าๆมานะครับหลังจากที่ผมทำความสะอาดบ่อเสร็จนะครับ ผมก็จะให้น้องกินไผ่ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ กินกันแล้วนอนหลับกันแล้วอาหารอะไรยังไม่ให้นะครับนะ ตัวนี้ก็เห็นไหมครับแทะกระจุยแล้วตัวนี้ให้น้ำนะครับมีอาการจามนะครับนะครับจามก็ให้น้ำหน่อยนะครับ อันนี้ก็ เซียนแทะบ่อครับนะ ให้ไผ่ก็ไม่ค่อยจะมีฟันจะแทะนะครับแต่ก็อยากกินนะครับนะครับนี่นะครับนะครับ มาดูนะครับ นี่ นอนนะครับยังไม่กินเดี๋ยวไปดูตัวเล็กๆมั่ง ตัวเล็กๆนะครับ ก็ เขาเรียกว่าเช้าๆมาก็ล้างลำไส้ก่อนนะครับนะครับ ก็กินใช่ไหมนี่นะครับนะ พอดีอาจจะไม่ค่อยชัดจะหน่อยนะครับก็ให้ดูว่ากินแน่นอนนะครับ อันนี้เห็นไหมครับนี่ให้ไผ่ไปสองอันนี้ครูผสมก็ยังกินนะครับนะครับไผ่ประมาณนี้นะครับอันนี้ นะครับนั่นให้ไป จะหมดแท้งนะครับนะครับดูอึนะครับนะ ได้หยิบอึให้ดูนะครับ นี่ปอกหมดแล้วครับเห็นไหม เดี๋ยวผมหยิบอึให้ดูนะครับอึตัวนี้ นะครับ ปึ๊บนะครับนี่ให้ไปเมื่อเช้า โอ้ย น่ะดูนะครับนี่ไหม นี่ไผ่เมื่อวานนะครับก็ยังเอาเก็บไว้นะครับนี่ไผ่เมื่อวานกับไผ่เมื่อเช้า ดูอึนะครับอ้นนี่กินไผ่เนาะนี่นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูไล่ๆบ่อ นี่ก็ผสมแต่วันที่1นะครับ ดูอันนี้นะครับนั่น อันนี้มองไม่ค่อยเห็นเปิดนะครับจอมโหดนะครับนี่ นะครับ กินไปแล้วนะครับ ช้าๆให้กินไผ่ก่อนนะครับนะผมนะครับนี่ ดุกดิกดุกดิกแทะเลยนะครับอาการกัดแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะบางทีไผ่มันอ่อนนะครับ ไม่เชิงไผ่อ่อนหรอกแต่ว่า พฤติกรรมของบางตัวก็ไม่เหมือนกัน นะครับ นี่ก็ กินไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันบ้างเดี๋ยวให้ดูอาหารเสริมนะครับก็จะมีกล้วยนะครับเสริมตอนเย็น นะครับสำหรับเอาผสมนะครับ เรือบางตัวที่ไม่ค่อยกินไผ่ก็จะให้กล้วยแล้วก็มีข้าวโพดหน่อยเนาะนะครับ จอมโหด นะครับนี่ก็กินไปแล้วนะครับ นะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ก็กินไปแล้วเห็นไหมครับนี่เห็นป่ะ นะครับ นี่ก็กำลังกินนะครับอ้นผสมนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูอึเหมือนกันนะครับ ใช่ไหมครับ เห็นไหมเดี๋ยวซูมหน่อยซึ่งว่า นะเห็นไหมครับ นะครับ นะครับ นะครับปูผสมนะครับ นะครับ เราไปดูบ่อต่อไปนะครับ เปิดได้นี่ นี่ก็ เริ่มกินนะครับนี่ก็ผสมไว้นะครับ นะครับ ดูบ่อนี้มั่งนี่ก็ผสมไว้นะครับกินว่า นะครับ นะครับ นะครับก็ ถ้าเกิดอ้นตัวไหนไม่ค่อยกินนะครับนะไม่ค่อยกินก็ อาจจะป่วยนะครับก็ป้อนยาซะก่อนนะครับนี่นะครับ นะครับถ้าเกิดอ้นตัวไหนหายไผ่ใหม่ๆได้กินแล้วไม่ค่อยกินนะครับ นะครับก็ป้อนยานะครับอาจจะอากาศเปลี่ยนนะครับก็ป้อนยา ลดไข้สักหน่อยนะครับนะนี่ นะครับตัวนี้ก็กินนะครับเนี่ยเดี๋ยวพอเห็นกินเงี้ยแล้วสักพักผมก็ให้อ้อยนะครับอ้อยก็เตรียมไว้แล้วครับยังไม่ได้เตรียมหรอกยังไม่ได้ตัดกำลังจะตัดนะนี่ นะครับ อันนี้นะครับยังไม่กินไผ่ใหม่นะครับ ไผ่ใหม่ยังไม่กินแต่กินไผ่เก่านะเนี่ยนะครับ นะครับรอ ไงลูกนี่อ้อยนะครับอ้อยเมื่อวาน มีมดขึ้นนะครับนี่มดเป็นทางนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไอตัวนี้ก็กินแล้วครับเมื่อกี้เสียงดังควัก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 หน้านะครับนี่ เห็นไหมครับกำลังกินแท่งนี้อยู่แท่งนี้ก็กินแล้วนะครับ เนี่ยนะครับถ้าเกิด มันเป็นสัญญาณบ่งบอก อาการที่ดีนะครับสำหรับ อ้นสุขภาพดีนะครับ นะครับ ถ้าเกิดอ้นกินแบบนี้นะครับ สบายใจได้นะถ้าเกิดอ้นไม่กินนะครับ เราก็มีวิธีการป้อนยาลดไข้ก่อนเนาะนะครับป้อนยาลดไข้เสร็จแล้วก็ แล้วก็เช็ดตัวนะครับเราวางอ้อยวางไผ่นะกระตุ้นการกินนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ เพราะช่วงเช้านี้ผมจะให้อ้อยกับไผ่อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่ให้โน่นแหละครับเย็นเจอข้าวโพดครับเนี่ย นี่นะครับนี่กัด เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะกินทุกตัวนะครับ ตัวนี้ครับนะตัวนี้อ้นใต้นะครับเนี่ยอ้นใต้บอกก่อนว่า สีสวยนะแต่เลี้ยงแล้วจะไม่ค่อยโตนะครับ นี่ครับก็โอเคนะครับนี่ตัวนี้เพิ่งจะให้ทองเสียมานะ นะครับ เพิ่งจะให้ทองเสียมานี่ก็แทะหน่อยๆนะครับ นะครับ <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูให้ชม ฟุกนี่ ฟุกกินแล้วนะครับ นี่มาดูอึครับนะดูย่าให้ดูอึนะครับอึแต่ละบ่อนะครับดู โอเคนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นไงนะครับบวมเต่งอึเป็นแคปซูลฟุกโลบไปเนี่ยนี่ชอบกัด <laughs> นะครับนี่โอ้ย เดี๋ยวหน่อยมันเยอะไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันขยายอยู่ ทำคนเดียวนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนี่นะครับ อึที่ดีนะครับมันก็จะเป็นบวมเต่งอย่างนี้นะครับเป็นบวมเต่งอย่างนี้นะครับซีซั่นสวยงามนะครับนะ แล้วแต่ถ้าเกิดแดงๆก็กินอ้อยเยอะนะครับเรื่องก็กินข้าวโพดนะครับ นี่นะครับบิมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็แตกกันเดี๋ยวเราไปดูว่าอึรีบๆนะครับ ดูตัวนี้นะครับนะ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอึรีบๆแบบนี้นะครับ เนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะถ้าเกิดรีบๆกว่านี้ก็แสดงสัญญาณว่าสุขภาพไม่ดีนะแต่ตัวนี้นะครับ ฟันเขาบินนะครับฟันล้างเขาบินเขาพยายามจะกินนะกินไม่ค่อยได้นะครับนะ ผมก็เลยให้กินกล้วยบ้างนะครับแล้วก็กินอ้อยบ้างนะครับถ้าเกิดรีบอย่างนี้ ยังไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดรีบ แบบ รีบอีกแบบอ่ะมันจะท้องเสียนะครับเพราะฉะนั้นต้องป้อนยานะถ้าเกิดแบบรีบยิ่งกว่านี้นะครับ อย่างนี้เรารู้อาการว่าอ้นเรามันฟันไม่ค่อยดีไงนะครับเราก็ไม่รู้ทำไงใส่บอกกระเบื้องมันก็ปีนนะจริงๆถ้าเกิดอ้นแทะนะครับ แทะบ่อเราต้องใส่บ่อกระเบื้องนะแต่ตัวนี้ใส่บ่อกระเบื้องแล้วมีการตะกายสงสารนะครับก็เลยให้มันอยู่บ่อเดิมนะครับเดี๋ยวก่อนลุก นะครับให้มันอยู่บ่อเดิมแล้วก็มา ให้อยู่บ่อเดิมนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ คนที่เลี้ยงอ้นนะไปเมาไปเดี๋ยวพอไอ้นี่ก็ลุกไปเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอปิดโทรศัพท์แป๊บหนึ่งเลยโอ้เดี๋ยว หนูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง งานสำหรับวันนี้เท่านี้ก็นะครับสวัสดีครับ